นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเจอแบบฝึกขาและสะโพกนะครับ ที่สามารถเล่นง่ายด้วยอุปกรณ์ที่หาง่ายมากนั่นก็คือบอล บอลเด็กนี่แหละครับกับ ยางยืด ซื้อออนไลน์นะครับ ราคาถูกๆเลย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งมันจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ ในการเล่นในยิมเนี่ยจะเป็นเครื่อง machine เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ สอง อุปกรณ์เนี่ยอย่างง่ายเลยพัฒนาได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือส่วนที่เป็นขาด้านในตัวนี้นะครับ อันแรกเลยลูกบอลเราเอามาทำไมนะครับสำหรับคนที่ฝึกที่บ้านนะครับ หรือประเภทนักวิ่งนะครับ นักกีฬาที่ใช้การเคลื่อนไหวเยอะ ซึ่งจะต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ในการเคลื่อนที่ อันนี้เป็นแบบฝึกแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือการหนีบขาเข้า แต่ว่ามันจะมีเทคนิคในการเล่นอยู่นะครับหนึ่งเท้าเราเนี่ยจะต้องเอามาชิดกันในตอนเริ่มต้นนะครับ เพื่อให้แรงบีบเนี่ยมันเยอะขึ้น สอง ลูกบอล อยู่ที่เข่า และ สาม ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องออกแรงหนีบให้เต็มที่นะครับ ห้ามโกงตัวเอง อันนี้มันจะเป็นรูปแบบการฝึกแบบ isometric หรือว่าบีบเข้าไปจุดหนักสุดแล้วก็ค้างไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผมจะบีบบอลเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อส่วนด้านใน บีบเข้าไปครับ บีบให้สุดแรง แล้วก็ค้างเอาไว้ อย่าโกงตัวเองโดยที่ว่าเฮ้ยเราบีบบอลเข้าแล้วก็ค้างไว้เฉยๆไม่นะครับ เราต้องพยายามออกแรงบีบเข้าเพื่อให้ขาตัวเนี้ยมันใช้งาน อาจจะเป็นแบบจับเวลายาวเลยก็ได้ สามสิบ วินะครับ หรือว่าบีบเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายออก แล้วก็บีบใหม่เป็นครั้งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกแนะนำซึ่งกล้ามเนื้อขาด้านในเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่เป็นส่วนที่สำคัญในการเคลื่อนไหว และเป็นตัวเสริมในการเล่นอีกหลาย ๆ อย่าง เช่น sumo squat deadlift อะไรพวกนี้นะครับ กล้ามเนื้อมัดในเนี่ยจะได้ใช้ สอง ถ้าเป็นเป็นกล้ามเนื้อมัดนอกส่วนสะโพกตรงเนี้ย แนะนำให้ใช้ยาง ยางนี้นะครับ บางคนซื้อมาเออไม่รู้จะเอาไปเล่นอะไรครับ ดู การเซตยางเนี่ย ยางตัวเนี้ยเราจะเล่นด้านนอกก็คือการกางขาออกนะครับ เป็น adduction นะครับ การเซตเนี่ยเท้ามันจะห่างกว่าตัวยางนะครับ เพื่อให้มุมการยืดอ่ะมันเยอะขึ้น ถ้าเกิดเราเท้าชิดเนี่ยมันก็ยืดได้นิดเดียวนะครับ มุมการใช้เนี่ยมันก็จะน้อย เท้าเฉียงออกนะครับ ทีนี้ตัวสะโพกตัวนี้ ดึงกางขาออกอย่างนี้นะครับ แบะปลายเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็กลับเข้ามา อาจจะค้างไว้นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วค่อยลงก็ได้นี่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่เราสามารถเล่นกล้ามเนื้อพวกมัดเล็กเนี่ยแบบฝึกได้ที่บ้านนะครับ คนที่เป็นนักวิ่ง นักฟุตบอล นักบาส นักวอลเลย์บอล ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะนักแฮนด์บอลอะไรพวกนี้นะครับจำเป็นต้องเล่นกล้ามเนื้อส่วนโคนขาตัวเนี้ยทั้งด้านในและด้านนอก เพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของเรานั้นดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกแนะนำนะครับที่สามารถเล่นได้ที่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำแบบฝึก ง่ายๆสำหรับขาด้านในและด้านนอก จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ